ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท ห้า แบบ ไอ ดี Pass เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ RPGshop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เรทเจ็ด ระบบกลุ่มเรทห้า ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หากกำลังมองหาร้านเติม Robux ดีๆ ขอแนะนำร้าน FestZa Shop ระบบ ไอ ดี Pass เรทเจ็ด และระบบกลุ่มก็เรทห้า เช่นกัน ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker ในวันนี้เกม Creature Tycoon นั่นเอง ในวันนี้พี่จะพาพวกเราไป ล่า Yeti กัน ซึ่งมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงพิเศษเฉพาะวันพฤหัสบดีนะครับ ทีนี้ เก็บปีนาต้าก่อน อันนี้สำคัญในการนี้มากเลยนะ เราจะต้องมีเซิร์ฟ V ก็คือ สิ่งที่ต้องการในการหา Yeti ก็คือ แมลงเต่าทอง shiny ซึ่งมันจะมีอีเวนต์สองอีเวนต์ที่ทำให้เกิด shiny คือปีนาต้าที่พี่กิ๊กไปเมื่อกี้ มันจะ drop candy เวลาเราไปกิ๊กตัวมันแล้วก็เอา candy ไปยัดใส่สัตว์ใช่ไหม หรือไม่ก็มีสร้าง snowman นั่นคือเอากลิ้งก้อนหิมะแล้วก็ประกอบให้เป็น snowman นั่นเอง เอออันนั้นก็ได้เป็น shiny เหมือนกันทั้งฟาร์มเลย คือเนี่ยเราจะใช้ Ladybug shiny เออนั่นแหละ Ladybug เอามาจากไหน เอามาจากเอ่อคลิปโค้ดล่าสุดพี่เลยก็ได้นะ ที่คลิปก่อนหน้าเนี่ย เออเอามาจากคลิปโค้ดนั้นก็ได้ ก็จะปลดล็อกเหมือนกัน ทีนี้ก็เราก็เอา candy นี้ทำให้มัน shiny วิกดผิด นี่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 อย่างนี้เลย มันก็ shiny แล้วเห็นไหม หรือเราจะสนับสนุนในการซื้อ starter pack นะครับ เขาจะให้ไม้คทาที่ทำทำให้สัตว์ทุกชนิดเป็น shiny ยกเว้นตัวพิเศษนะ นี่เนี่ย แบบสมมติพี่จะให้ ปลากระเบนตัวนี้ shiny เอ้กดปั๊บมันก็จะ shiny แล้วมันก็จะ reload ไม้คทาแต่มัน reload ค่อนข้างนานนะไม้เนี่ย แต่ก็ใช้ได้ไม่จำกัดแหละ พี่ว่าสุดคุ้มนะครับ สี่สิบ Robux เท่านั้น ปริงเห็นไหม shiny หรือรออีเวนต์พินาต้ากับ snowman ก็ได้เนาะ โอเคไหม แล้วเราก็ได้ Ladybug shiny มาแล้ว เก็บมาเจ็ด ทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เปิดวาร์ปไปเรื่อยๆ จนขึ้นชั้นสอง เปิดวาร์ปให้มาถึง โพลาริสตรงนี้ ใช้ตังประมาณ สามสิบ เอ็ม หรือ ห้าสิบ เอ็ม นี่แหละในการเปิดมันขึ้นมา เออ มันชื่อว่า map Polaris นะ P O L A R Polar เดี๋ยวพี่จะพาไปดู นี่ Polaris คืออันนี้ เห็นไหม Polaris Zone แต่พี่ยังไม่ไปก่อนนะ คือการเตรียมตัวก็คือ map Polaris เนี่ย พื้นมันเหยียบเราเรื่อยเราจะลดเรื่อยๆ เพราะเหมือนกับมันเป็นพื้นที่มีอากาศหนาวเย็นใช่ป่ะ เราก็สามารถใช้สัตว์ที่มี cold resistant เช่นเพนกวิน หรือหมีโพล่า หรือเยติ หรืออะไรก็ได้ที่อยู่ที่คิดว่ามันทนความเย็นได้อะแล้วมันจะมีคำว่า cold resistant ตรงนี้ เออ มาช่วยทำให้เราเหยียบไอ้พวกนี้ได้นานขึ้นเอ้ยวันนี้เสียงพี่จะเป็นหวัดนิดนึงนะ อืมเหมาะกับการทำคลิปนี้มากเลยอากาศหนาวเย็น โอเค แล้วก็ warp ไปโพลาริสเลย แต่เพื่อจะได้ไม่แย่งเยติกับคนอื่นนะ พี่จะเปิด private server เป็น on ถ้าเราเข้าบ้านแล้วไม่เจอเยติ พี่แนะนำให้เราบล็อกใครสักคนในเซิร์ฟ แล้วก็เข้าใหม่ ทำเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเยติในบ้าน ซึ่งบ้านเยติอยู่หลังสีน้ำเงินตรงนู้น เออใช่พี่ไม่ได้เอาตัวโคลิซิสมา สำหรับใครที่ไม่มีตัวโคลิซิสนี้นะครับ ก็ให้กระโดดไปเรื่อยๆอย่างนี้ เออแต่ยกเว้นสะพานตรงกลางนะ สะพานตรงกลางเลื่อนไม่ลด แต่รอบๆมันเลื่อนรถก็ใช้วิธีกระโดดไปเรื่อยๆเอา การเลื่อนรถ แล้วก็ไอ้เพนกวินพวกนี้ชนแล้วเลื่อนรถด้วยนะ เป็นเพนกวินเกียน แต่ถ้าถามว่าอยากได้โคลิซิสง่ายๆอ่ะมันจะมี quest ไกลๆตรงนู้น มันจะเป็นเพนกวินทาวิ่งแข่งกับเรา ให้เราวิ่งข้ามสะพานแล้วก็เข้าไป candy cane เขียวๆตรงเนี้ย ใน สี่สิบห้า วินาที เออวันนี้เนี่ยๆถ้ามันมีเยติเราจะเห็นเป็นอย่างนี้ เยติแต่มาทุกวันพฤหัสบดี ถ้าไม่เจอมีสองอย่างคือเรามาไม่ตรงกับวันพฤหัส หรือไม่ก็เรามาไม่ตรงกับ ไม่ใช่สิ หรือไม่ก็มีคนออกไปแล้วนั่นแหละ เออใช่ ก็การที่จะให้เยตินั้นออกมาได้ คือเราต้องมาเช็คเยติก่อนนะว่ามีเยติตรงนี้ไหมเนาะ ถ้าเราเช็คแล้วมีให้มาบ้านที่มีหมวกซันต้า คือบ้านหลังนี้ เอ เก็บไฟไปตามทางด้วยก็ดีนะ ไฟมันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ วิธีลงไปในบ้านหลังนี้นะครับ พี่อยากรู้ว่าถ้าคนที่ไม่มี double jump เขาจะขึ้นตรงนี้จากหลังบ้านก็ได้มั้ง เดี๋ยวพี่ไปดูหลังบ้านให้ก็ได้ เออ ใช่ใช่ขอเก็บไฟก่อนนะ วิธีก็คือลงไปทางปล่องไฟปื๊ดอย่างนี้ เมื่อลงไปเสร็จ เราจะต้องหานาฬิกาตรงนี้ก่อน ซึ่งนาฬิกาตรงเนี้ย เราจะต้องไปเก็บไฟทั้ง ยี่สิบสอง ไปเก็บไฟ ยี่สิบสอง ก็คือไอ้ไฟที่พี่เก็บตามทางนั่นแหละ มันจะเป็นคล้ายๆกับกล่อง กล่องลังส้มหรืออะไรเนี่ย ออกทางนี้ได้นะ เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกล่องเหลืองๆตรงนี้น่ะ เก็บไปครบ ยี่สิบสอง แล้วก็ไปจุดที่ต้นคริสต์มาส เดี๋ยวพี่ให้ตัดไปตอนที่ตัวเองเก็บไฟครบเลยแล้วกัน อ๋อใช่ ไฟ ไฟเลยตรงนี้นะ เห็นไหม อย่าลืมที่จะกระโดดไปเรื่อยๆด้วย เพราะว่าเลือดเราจะลด ถ้าเราตัววิ่งเร็วมา ก็จะช่วยได้ดีขึ้นหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องมานั่งขยันกระโดดอย่างนี้ <laughs> แต่ถ้าเราตัวโคลิซิสมาก็เดินชิวๆเลย โอ้โหยืนพักเหนื่อยตรงนี้ก็ได้นะ เลือดลดอยู่ดีๆตัวระเบิดเนี่ย จริงๆเพราะว่าถ้าเราตายเหมือนไฟที่เก็บมาทั้งหมดจะหายไปด้วยแหละ ฉะนั้นก็อย่าลืมพักเลือดตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ
นานี้
อุ้ยตกใจเสียงเพนกวิน โอเค ตอนนี้พี่มีสิบดวงแล้ว เราก็ยังกระโดดอย่างขยันขันแข็งต่อไป พี่ไม่ชัวร์ว่าตำแหน่งไฟพวกนี้มันสุ่มหรือมัน fix ที่ แต่พี่คิดว่าน่าจะสุ่ม เพราะว่าพี่เห็นบางกล่องมาเกิดใกล้กันเหลือเกิน เอ้ยนี่ไง เห็นไหมว่ามันจะมีกล่องของขวัญ มันให้เราเปิดแสงก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้แสงพวกเนี้ยไปเปิดสินะ ยี่สิบสองดวง ยี่สิบสองไฟ เออ เห็นไหมว่าพี่เอาไฟบางส่วนไป ต่อละ เห็นไหม มันก็จะสว่างบางส่วน แต่ในกรณีที่เซิร์ฟมีคนแย่งกัน พี่แนะนำให้เราเก็บ ยี่สิบสอง แล้วส่งตู้มเดียว แต่มันก็จะ มีความหัวร้อนนิดนึงตรงที่ถ้ามีคนเก็บไฟแย่งกับเรา ต้องระวังคนมาลัดกล่องของขวัญนะข้างล่างอ่ะ อันนี้สำคัญมาก ถ้ามีคนมาลัดกล่องเราจะหัวร้อน ฉะนั้นก็ลองเลือกเซิร์ฟที่มีคนน้อยๆ หรือไม่ก็ <coughs> อุดหนุน private server เขาก็ได้นะ ก็จะ สี่ร้อย กว่า Robux <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่ลองแอบจุดไฟดูสิ <gasps> อันนี้คือเราจุดสำเร็จแล้วทุกคน พอเราจุดสำเร็จแล้ว เราจะได้กล่องของขวัญสีแดง ปืดปืดปืดหกกล่อง แบบนี้ นี่ เมื่อเราได้กล่องของขวัญสีแดงหกกล่องแล้วนะครับ ให้เราไปที่บ้านซานต้า ตรงนี้เลย พี่อยากลองขึ้นแบบ hard mode ดูสิ นักปีน obby ถึงพี่จะไม่เก่งเท่าไหร่ แต่พี่คิดว่าพี่ไปได้ สักพักหล่นเหว <laughs> เออ ทางนี้ก็ขึ้นได้ ถ้าใครเอา double jump หรือไม่ก็ super jump มาเนาะ เมื่อมีกล่องขวัญครบหกกล่อง ให้เราลงมาที่นาฬิกาตรงนี้ จิ้ม เมื่อจิ้ม ให้เราจิ้มจนมันโค้งมาที่สามทุ่มหรือเก้าโมงก็ได้ พี่ไม่รู้ว่ามันคือเวลาช่วงไหน แต่มันคือเนี่ยเนี่ยหันซ้ายเนี่ย เห็นป่าวว่าเวลาข้างนอกมันจะเปลี่ยนไปด้วย เออ แล้วขาดอีกกล่องหนึ่ง คือถ้ามัน มัน มันขาดอีกกล่องหนึ่งอยู่แล้วแหละ ให้เรา อาจจะดูเศร้าไปนิดนึงนะทุกคน ให้เราเก็บอีกยี่สิบสองกล่องครับ
Nani?
เมื่อเราเก็บยี่สิบสองกล่อง จนถึงตอนสามทุ่ม เยติมันจะออกมาข้างนอก แล้วก็ขออะไรที่มัน sparkle อันนี้พี่ spoil <laughs> ฉะนั้นถ้าเห็นว่าฟ้ามืดแสดงว่ามีคนกำลังทำ quest นี้อยู่นะ ก็ ถ้าเป็นคนดีก็อย่าไปแย่งเขา โอเคนะ ให้เราหาเซิร์ฟที่ไม่มีใครทำจากนั้น โอ้ จากนั้นก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆของเรา แต่มันก็จะยากแหละ เพราะว่าพอเล่นหลายคนมันก็จะเจอกับ คนเกรียนนะ โอ้โห แล้วดูนะ กล่องไฟมันเกิดบนหลังคาบ้านเยติด้วยล่ะ ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย <laughs> ทำไมไปเกิดบนนั้นล่ะลือ อันนี้คือบ้านใครอ่ะ อุ้ยตกใจ อ๋อใช่ อันนี้เป็นเป็นเครื่องที่ เอาไว้ผสม เอาไว้ อุ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบ อ๋อ มัน daily quest นะว่าเกือบกลับบ้าน มันเป็นเครื่องที่เอาไว้ผสมสัตว์ที่เขาเรียกอะไรอะ เช่นถ้าเราเอาหมีมาใส่มันจะกลายเป็นหมีขั้วโลก ถ้าเราเอาจิ้งจอกมาใส่มันจะกลายเป็นจิ้งจอกขั้วโลก Arctic Fox อะจิ้งจอกตัวขาวๆอะ พี่ว่าหลังๆเหมือนกล่องมันเริ่มเกิดช้าลง เก็บทีละครึ่งได้ไหม เหนื่อยจังเลยสิบเอ็ดดวงเลย เฮ้ยสิบเอ็ดดวงแล้ว ยืนตรงนี้ อ่ะ จุดไว้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะหรือจริงๆแล้วมัน fix ตำแหน่งนะ พี่เห็นมันเกิดบนหลังคาบ้านซ้ำเหมือนเดิม อาจจะ fix ก็ได้นะทุกคน ก็ส่วนตัวพี่คิดว่า พอมานั่งคิดดูนะ ถ้าเราไม่มีเซิร์ฟ private เนี่ย เราน่าจะลำบากกันเลยนะเนี่ย คือมันต้องมีรายการแย่งชิงชกต่อย <laughs> แย่งชิงตบตีกันบ้างนะใช่ไหม เออคือแค่ยี่สิบสองไฟแรกว่าแย่แล้ว เจอยี่สิบสองไฟอันต่อไป โอ้ คือแบบ มันต้องโดนโจะไปแน่ๆเลย มันต้องมีรายการแย่งกัน แล้วมาแค่วันเดียวด้วย สู้ๆนะทุกคน แต่พี่ว่ามีอย่างหนึ่งพี่รู้ละ ให้เพื่อนมาช่วยทำ แล้วก็ผัดกัน ให้คนมาช่วยเก็บไฟแล้วก็มาส่งอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พออีกคนหนึ่งได้ก็ให้คนมาช่วยต่อ พยายามอย่าตายนะ การเก็บไฟเนี่ย ไฟมันไม่ได้อยู่ใน inventory มันจะอยู่ตรงมุมนี้ ถ้าเราตายแล้วก็ มันจะหายไปหมดเลย คือพื้นหิมะมันขาวๆเนียนๆเนี่ยแบบวิ่งวิ่งอยู่ดีๆตกเหววิ่ง <laughs> สิ่งที่เราทำมาดันได้กระจายหายไปหมดแล้ว โห วัด อะไรคือหนึ่งไลท์ตรงนั้น อย่าบอกนะว่าเพนกวินพวกนี้มันก็เก็บไฟได้น่ะ นาย ขอไฟ เออไม่ได้ ช่างมันละ กลัวแบบไปวิ่งหาเรื่องแล้วมันถีบพี่กระเด็นอะไรเงี้ย สะเทินน้ำสะเทินบก โอ้ ในที่สุด สิบเอ็ดดวงล่าสุด ก็ครบแล้วเนี่ยไอเหลี่ยมเนี่ยระวัง โอเค ทีนี้ถ้าเราเอาปึ๊บอ่าจุดเรียบร้อย รอบนี้เก็บแค่กล่องเดียวพอนะครับ เพราะว่ามันจะสามทุ่มพอดี เอ เราไม่ต้องต้องใส่หมดอะเดี๋ยวเกินสามทุ่ม แต่พี่ว่ามันได้มากสุดก็แค่สามทุ่มนี่แหละ มากกว่านั้นไม่ได้น้องมั้งนะมั้งนะ <laughs> เออใช่ เทคนิคเวลา เวลาเราคลิกเพื่อส่ง quest หรืออะไรอะพยายามอย่าเอาของ quest ไปถือไว้นะ มันเหมือนกับว่าเกมนี้ส่ง quest ได้โดยการที่ไม่ต้องถืออะไรแล้วไปคุยอะ แบบเนี้ย โอ้สามทุ่มแล้ว ถ้าพี่คิดไม่ผิดมันก็จะมีเยติมา นี่ไงเยติออกมาจากบ้านแล้ว ดูจากเยตินั่นเป็นลักษณะเหมือนคนตัวใหญ่ มีขนอุกอุยสีขาวรอบตัว ท้องเขามีความชมพูเป็นอย่างยิ่ง เอิมคุณเยติครับ โอ้ ผมยืนตรงนี้เลือดร้นอ่ะ ฉะนั้นเราจะยืนบนหัวเยติ ไม่ดี เราจะคุยกับเยติตรงหน้าต่างแล้วกันนะ Yeti บอกว่าฉันต้องการอะไรที่มัน spark shiny spark งั้นเหรอ นี่เลยเนี่ยพอเราให้เต่าทอง shiny ไปมันบอกโอ้ shiny spark แล้วเราก็จะปลดล็อกเยติออกมาแล้วนั่นเองเย้ เยติสุดยอดมากเลย เยติเน้นเอาไปทำสูตรปลดล็อกสัตว์พิเศษตัวหนึ่งที่พี่อยากได้มากๆซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันในรอบหน้าเลยนะครับก็ นี่เป็น quest เยติ เยติก็เช่นเดิมเป็นสัตว์พิเศษที่เอ่อเลี้ยงได้แค่คอกละหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ทำให้มัน shiny ไม่ได้ มามาดูข้อมูลกันเลยดีกว่าเยติอยู่ล่างสุดมาดูข้อมูลกันเลยเยติตัวละหกร้อยน้อยกว่ายูนิคอร์นนิดหนึ่ง เอ๊ะทำไมยูนิคอร์นมันดีกว่าทุกอย่างแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราสะสมสัตว์พิเศษ ก็จะดีกว่าคาเคนหน่อยหนึ่งนะเยติเพราะว่า quest นั้นทำยากกว่าด้วยแหละ ให้หกร้อยโกต่อวินาทีขายได้ แปดพัน ฉะนั้นเราจะโคลนเยติขึ้นมา นานี้ พี่ให้เต่าทองไว้แล้วนี่ทำไมเต่าทองพี่ยังอยู่ สงสัย bug มั้ง โอเคไม่เป็นไร <laughs> นาย จงลุกขึ้นจงลุกโชนปั๊มหัวใจ เยติเออ อย่างนี้เลย เยติจะหน้าตา เยติจะหน้าตาประมาณนี้ เออค่อยๆหันด้วยนะแล้วก็มีตูด ตูดที่ก้อนขนมาแล้ว ก็เยติจะมีความสูงที่สูงกว่าคนอีกเออพี่คิดว่าตอนนี้ในฟาร์มพี่ไอตัวเนี้ยสูงที่สุดเลย ดูตัวใหญ่มาแล้วก็ยืนท่าไมเคิลแจ็คสันโอเคก็คอกละหนึ่งตัวสินะ นี่เยติเห็นไหมคอกละหนึ่งตัวงดงาม ตอนนี้พี่มีสัตว์ พิเศษ exclusive มีเยติมีคาเคนยูนิคอร์นแล้วก็เซเบรัส เอ ก็อันนี้เป็นสัตว์พิเศษวันพฤหัสนั่นเองเยติเอไปหากันได้นะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เสริมมาแล้วพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะที่ดูจนจบ